อ๋อยังมีต่อใช่ไหมครับ
คุณแม่
อ๋อโอเค
เราลืมคุณแม่ค่ะ
<laughs> อ่ะกลับมาอยู่กันต่อนะครับกับคุณแม่มาริยาแคลรี่นะครับเรียกว่าแหมไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็เลยต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ
ล่าสุดนะครับเธอป่วยเป็นโรคหลอดลมอักเสบนะครับถึงขนาดต้องพักการแสดงกันเลยทีเดียวครับ มาริยาแคลรี่นะครับจำเป็นต้องยกเลิกโชว์สุดอลังการของเธอที่เดอะโคลิเซียมนะครับของโรงแรมซีซ่าพาเลสในเมืองลาสเวกัสครับที่เธอเพิ่งจะเริ่มต้นเปิดการแสดงคอนเสิร์ตระยะยาวไปเมื่อไม่นานมานี้ในวันพุธที่ผ่านมา เนื่องจากดีว่ารุ่นใหญ่แห่งวงการเพลงป๊อปนะครับเกิดล้มป่วยด้วยโรคหลอดลมอักเสบแต่แพทย์เจ้าของค่ายของมาริยาแคลรี่ก็บอกว่าอาการป่วยของเธอไม่ได้รุนแรงมากนักและน่าจะกลับมาร้องเพลงในช่วงสุดสัปดาห์นี้ได้ครับ แพทย์เผยนะครับว่าในช่วงนี้เนี่ยมาริยาแคลรี่มีร่างกายที่อ่อนแอเนื่องจากไม่ค่อยได้พักผ่อนนอกจากนี้นะครับยังใช้เสียงติดต่อกันเป็นเวลานานในภาวะที่ร่างกายไม่แข็งแรงก็ทำให้มีอาการติดเชื้อจนมีอาการหลอดลมอักเสบได้แต่หลังจากที่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีแล้วนะครับอาการป่วยของมาริยาแคลรี่ก็เริ่มดีขึ้นครับซึ่งเธอนะฮะก็น่าจะเปิดการแสดงคอนเสิร์ตในวันเสาร์ได้ส่วนในวันอาทิตย์นะครับมาริยาแคลรี่ก็ไปร่วมโชว์ในงานมอบรางวัล Billboard Music Awards ด้วยครับ มาริยาแคลรี่นะครับเพิ่งจะเปิดคอนเสิร์ตในเมืองลาสเวกัสไปได้เพียง 3 รอบเท่านั้น ซึ่งตัวแทนของเธอก็ยังไม่ได้ออกมาเผยนะครับว่าจะมีการเปิดคอนเสิร์ตทดแทนสำหรับโชว์ที่ยกเลิกไปในวันพุธที่ผ่านมาหรือเปล่า
ไงก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะคะแหมเรื่องเสียงนี่สำคัญมากเลย
ใช่เลยว่า แฟนคลับน่าจะเอาใจช่วยแล้วก็ลุ้นกัน
ถูกต้องค่ะช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาอัปเดตกันต่อค่ะกับ Seoul Inside มีเรื่องราวของแบยองจุนมาฝากกันค่ะ